และทรงนี้นะครับก็ใช้ สอง ตัวนี้ตัดนะครับผมเป็นตัว Evo Trimmer แต่งฟันบางให้แล้วเรียบร้อยนะครับนี่นะครับคมๆแบบนี้นะครับ และตัว เอ็ม สาม Pro Monster Clip นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับผม สอง ตัวนี้นะครับผมตัดออกมาผลงานดีเยี่ยมนะครับ ช่วยทำให้เราเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ คมดีแรงนะครับ ใครสนใจทักเพจต้าร์บาร์เบอร์ได้เลยนะครับผม เอ็ม สาม Pro Evo แต่งฟันบาง และตัว เอ็ม สาม Monster Clip นะครับผม
เทคนิคเฟดสวยเร็วนะครับผมเราเปิดฐานทรงเบอร์ หนึ่งจุดห้า เรียบร้อย เราใช้กันขอบ Evo นะครับผมสร้าง guideline แนวเส้นของการเฟดนะครับ ตัวกันขอบ Evo ตัวนี้นะครับผมช่างต้าแต่งฟันบางให้เรียบร้อย กันขอบได้ดีมากๆนะครับนี่นะกันโค้งได้ดีแบบนี้นะครับแรง แปดพัน รอบ แต่งฟันบางให้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาสร้างแนวเฟดเนี่ยก็จะขาวมากๆแบบนี้เลยนะ ย้ำรอบเดียวนะครับ เราสร้างแนวเฟดประมาณกลางนะครับ กึ่งกลางนะครับผมของใบหูนะนี่นะครับ จิกแบบนี้ถือว่าคมมากๆนะ จิกครั้งเดียวสร้างแนวเฟดได้ขาวนะครับ ขาวอย่างกับ trimmer เลยนะ ตัวกันขอบ Evo ตัวนี้ จากนั้นเราใช้เบอร์หนึ่งนะครับ ไถขึ้นไปกึ่งกลางนะครับของเบอร์ หนึ่งจุดห้า เวลาไถเฟดเราใช้มุมนะครับผมใช้ปัตเตอร์เลียนตัวนี้นะครับ เอ็ม สาม Pro Monster Clip นะตัวนี้ถือว่าเฟดสวยเฟดดีนะ ตัวนี้เนี่ยแรงนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย รอบ เราไถเฟดได้อย่างรวดเร็วนะครับ ด้วยการใช้ปัตเตอร์เลียนดีๆ อย่างตัว เอ็ม สาม Pro Monster Clip ตัวนี้นะครับผมช่างตารับคมให้แล้วนะครับผมนี่นะครับ จิกรอยเฟดเนี่ยสวยงามนะครับผมแบบรวดเร็วแบบนี้นะไม่ต้องใช้เวลาเยอะนะสำหรับตัวนี้เนี่ยเป็นฟันสำหรับเฟดนะครับเป็นฟันเฟดสองชั้นสำหรับเฟดสวยๆแบบนี้เนี่ยนะครับ จิกแนวเฟดได้สวยลบแนวเฟดของ trimmer ได้ดีมากๆนะครับนี่นะครับถ่ายแค่ไม่กี่รอบก็ถือว่าลบรอยเชื่อมนะครับรอยเฟด guideline ของ trimmer ลบเรียบร้อยถือว่าเป็นฟันที่ลบแนวเฟดได้ดีมากๆนี่นะครับขาวดีแบบนี้เลยนะจากนั้นเนี่ยเราใช้ trimmer ในการเก็บรายละเอียดย้อนขึ้นไปนะครับเก็บรายละเอียดอีกเล็กน้อยนะตัว trimmer เอ็ม สาม Pro Evo ตัวนี้แต่งฟันบางนะครับก็จะได้ความบางพิเศษนะถ่ายย้อนขึ้นไปแบบนี้ก็จะได้ความขาวแบบขาวจั๊วขาวดีมากแบบนี้นะสำหรับตัว เอ็ม สาม Evo ตัวนี้ปัตเตอร์เลียนอุปกรณ์ดีๆนะครับที่เฟดสวยช่างต้าแนะนำตัวนี้เลยนะครับผม เอ็ม สาม Pro Monster Clip และ เอ็ม สาม Pro Evo ตัวนี้